มาแล้วมาแล้วพบกับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับนะ โอ้ยขึ้นมาหมองนี้เนาะครับพี่น้องเอ้ย ไปไปไป ตามเขามาดูนะครับ หลังจากที่ ตั้งแต่เช้ามา กับมายังบ้านกำนันนะครับ มาดูว่าพวกเราจะมาทำอะไร มีเหตุอะไรถึงได้มานะครับเพราะว่าพวก บุคคลปกตินี่สิบ่ค่อยได้มาในเฮือนกำนันเนาะ เอาสร้างมอดผู้ มอดเพื่อนเอิง สร้างซุนก็มาครับท่านที่จำได้ก็สร้างซุนนี้เคยไปทำวัดอ่าโกนบุญนะครับนะ วัดแห่งในตำนานนะครับ เล่าขานมา เป็นได้ไหมแย่ๆยังดังอยู่บ่ซุน นี่นะครับนะ
ถ้าลุงพลบ่อยู่นี่เงียบเหงาเลยว่าติ
นี่เนี่ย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  เนี่ยนะครับนะ แล้วก็นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะ ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่นะครับนะมาทำงานมาทำงาน ปกติก็ ส่วนมากคนส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยอยากมาบ้านมาเท่าไหร่นะครับบ้านกำนันเนี่ย มามันต้องมีเหตุนะครับมีเหตุ อันควร แต่ช่างเดี่ยวมาเพราะมาทำงานมาเอาเงินกำนันครับ บอกตรงๆก็ได้ มีผู้เดียวนี่นะเอาเงินกำนันได้ช่วงนี้นะ นะครับมาทำฝ้าทำไฟนะครับ ห้องนั้นก็เดี๋ยวก็ จะเข้าไปรื้อนะครับแล้วก็ทำห้องนี้ก็ ชุดนี้ก็ทำ รื้อระบบไฟทำ ดึงสายเมนขอมิเตอร์ใหม่นะครับ หลังจากสั่งหม้อกับพัดภาคนะครับได้งานดี ก็ ไป ได้ เสี่ยวเป็นผู้รับเหมาเนาะ ก็เลยไปหนีจากลุงไปอาลาด สร้างซุนกัน ช่วงนี้ก็ได้ขายมันได้เงิน ได้
ร้อนฟังพูน
ขายมันเนาะอยู่บ้านกวนบุญกันได้เงินสามสี่แสนก็บ่อยากเห็นงานแม่นบ่ <laughs> ก็เลยเอิ้นเพิ่นมาซอยงานนะครับนะ กลับมาแล้วครับทีมงานมุนอุยปุยโอ้บ่แม่น ทีมงานเลอๆกับกาบ มุนอุยปุยก็ประจำการอยู่ที่อ่า บ้านห้วยหวดนะครับบ้านพี่เดือนและน้องหนูนา
เจ็ดสิบห้าแผ่นวะ ยี่สิบห้าแผ่น
ยี่สิบห้าเอามายี่สิบห้าก่อน ก็จะเป็นฝ้าแบบฝ้าแบบหลุมนะครับนะหลุมจะเป็นหลุมยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู ข้างบนก็เริ่มห้อยฉาก ห้อยฉากแล้ว นะครับ โอ้ เกือบทับตีนเนาะ เนี่ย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  เดี๋ยวก็มี หลังจากเสร็จก็พักเหนื่อยแล้วก็ เราก็มี เครื่องดื่ม อืม อันนี้ซุน ปอ ดูบ มีน้ำแข็งเย็นๆนะครับ สบาย บองลี่นอนก็มีนะครับนะ ตอนนี้ท่านกำนันก็เข้าไป ประชุม เพิ่นยังบ่ได้ซื้อสายไฟมาเดี๋ยวเฮายิงกลางก่อนเนาะ
ครับผม
ยิงกลางก่อน เออเอาไปไว้เดี๋ยวเอาไปลงให้ฟิวเด้อเด้อ มัน อันนั้น <coughs> เอามาไว้ข้างนอกไปยังรถยนต์
บอก บริงานมาก
โอ้ยเดี๋ยวสิไป โอ้ยแม่นรถจอดไปนี่เนาะ นั่นละเอาไปไว้นั่นละ ดีละ ปลดลงเด้อตัวนั้นเด้อ ยิงยิงตัวนี้ล่ะ ยิงตัวนี้ เดี๋ยวตัวมันที่ออกมานะเห็นบ่นะ ตัวนั้นก็มายิงเลยเอามาตัดบ่ บ่ต้องตัดก็ได้ยิงยาวยิงยาวแล้วจึงมาเอาตัวเศษตัวนี้นี่นี่ฝั่งนี้มันจะเป็นเศษอยู่แล้วเนาะ มันต่ำฮะ โอ้ยไวว่าสูงเนี่ยเนาะ ไม่ไวก็ต้องไว ใครดอกไทยกวนบุญนี่ชำนาญในความสูง เดี๋ยวจะไปรับช่างมอสนะครับ หลังจากนะครับนะ ลงแผ่นเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ มาดูเนื้องานนะครับเป็นฝ้าหลุม ก็ ประมาณสิบสี่เซนนะครับชั้นของหลุม สี่เซน ความสูงจากระดับพื้นก็ประมาณพื้นบนก็ อ่าสองเมตรแปดสิบสี่นะครับพอดี อ่าติดแอร์ ติดแอร์ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ประมาณนี้ หลังจากที่ช่างทุน ให้มันเสริมเส้นหน่อยได้นะเอ้ย ขีดนะนะ เล่งจะขีดหน่อยได้ ผมแม่นวัดขีดแล้ววัดไว้แล้วล่ะบ่เอาตามขีดอีก อืม สร้างซุนหลังจากที่ไป ลงละเลิงอยู่ครับรายได้มันขายมันสำปะหลังสามสี่แสนก็ ทำงานกันได้จูนใหม่นะครับเครื่องอยาก เครื่องอยากล้วนนะครับ หันหน้าเข้ามา เกี่ยวกับงานก่อสร้างแล้วครับช่วงนี้ ปลูกมันปลูกยางเรียบร้อยเนาะ หญ้าเยอะก็ ทางเรียบร้อยแล้วช่างซุนก็ต้องมาเฮ็ดงาน นี่นะครับจะเป็นทีมงานเก่าๆนะครับนะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ นะ คำมอดของเราก็กำลัง จัดการอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่เขาเรียกว่าพับหัวคือบ่เอาหาไม่มาห้อง มันเป็นยังดอกได้อยู่เนาะ โอ้ ตอนนั้นไปอยู่สร้างแพอยากคล่องเนาะ แพขันเทศได้แพ อืม
เขาไม่ได้แบบนี้เลยลุง
อืม
เขาไม่ได้คอแล้วเขาบีบบีบบีบเอาเลยยัง
แบบใดก็ได้เบิด ว่าแต่ใครอยากเฮ็ด
เลี้ยวกลัวไปเลย
ขอให้มันอยู่ในเส้นนะ
แบบนี้เลย
อืม กี้บักหนึ่งก็ฮ้อ บักแพ้มามันก็บ่ฮ้อหรอกมัน อ๋อนะครับนะ ก็ซึ่งเป็น มาอัปเดตหน้างานนะครับนะ เราจะทำอะไรนะครับฝ้ารอบนอกฝ้าภายในก็ยัง ต้องเตรียมฝ้าภายในก่อนนะครับฝ้าเพดาน ก็อัปเดตนะครับ ช่วงเช้าของการทำงานนะครับ ส่วนระดับเส้นหรือระดับความสูงนะครับจับระดับต้องจับระดับนะครับไม่ใช่ตลับเมตรวัดวัดวัดเอาเลยนะครับ สายระดับน้ำจับระดับนะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้นะครับนี่คือระดับนะครับ นี่ก็คือระดับนะครับ มันจะช่วยความแน่นอนเพิ่มขึ้นเป็น นะครับนี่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  นี่คือระดับ หาระดับขึ้นแล้วก็ดีดเส้น แล้วก็ตีฉากตามเส้นนะครับนะ ซึ่งก็เป็นวิธีการของช่างที่ กันพลาดนะครับ เนี่ยช่างจุนก็ทำเร็วมากนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายทอดออกไปทีละอย่างทีละอย่างนะครับ นี่ก็คือการเตรียมงานนะครับในช่วงเช้าขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ